ขาม
หมดปีหน้า 64 สิงหา
ขาม
โอ้ยตั้งนานใช้ได้ตั้งนาน
ขาม
เป่ามาเด
ไปทำใหม่ก็ได้ไม่เห็นภาพ ถ่ายใหม่
นี่ครับไอ้ขาม
ไป่ะ
ตัวบักเอฟเลย
ปอยบอกมันเหมือนหมาเนี่ยคอมันย่นยน
ขาม มา
หน้าตาไม่อยากจะหลาน
ที่ตาช้ามาที่ตายาวมืดเลยบอกแต่มอสอยู่เนี่ยก็มอสกระดาษทิชชู่เช็ดเนี่ยตัดผม
ตัวใหญ่ใจเด็ก
เหมือนไอ้มินเลย
ขาม
อะไรนี่แหละก็วิ่งก็แล่แล้วแล่กับอ้อย
นี่
แล้วมันเป็นสเตอร์
ไก่
อ่ะสเตอร์เก่าเป็นบอกสเตอร์
ขาม
ชื่ออะไรมาปูชื่อเหมือนนี่ตัวแดงเลย
ขาม
แต่มันตัวใหญ่
ใส่ได้ยัง
ตัวแดง
ใหญ่
ตัวแดง
ขามมานี่
ที่พี่โดมใส่ยังใส่ได้ตัวแดงเบี้ย
ขาม
แดงไหนตัวแดงสก๊อตน่ะ
ของมอส